เริ่มเลยครับต้นฟลุ๊คสารคามครับเสิร์ฟไปครับ จ่าแอ็กจ่าแอ็ก
เปลี่ยนส่ง
เอาครับศูนย์ต่อศูนย์ครับจ่าแอ็กจะได้เสิร์ฟครับ มาแล้วครับ ต้นฟลุ๊ค สารคาม นี่ครับ สดมากครับนี่ครับ
ศูนย์
แล้วก็ซุปเปอร์ไฟสิบนะครับเกมนี้เป็นเกมแก้ของต้นฟลุ๊คสารคามนะครับ วันนี้เดินทางมา พร้อมทีมงานนะครับ เอาละครับหนึ่งต่อศูนย์ครับ มาแล้วลูกแรกครับ
หนึ่ง ศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์แล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ต้นฟลุ๊คเสิร์ฟครับ เอาละครับเต็มรอบแล้วครับเต็มรอบแล้วครับนี่ครับ อืมเสิร์ฟดีครับเตะดีครับลูกนี้ครับ
หนึ่งหกเจ็ดเจ็ดขยับรถได้ครับหนึ่งหกเจ็ด ศูนย์
หนึ่งพันเลย สองต่อศูนย์ครับ
ก็
ออกครับลูกนี้ครับ
บอสอยู่ที่เส้นให้หน่อยนะบอสออกไม่ออกบอกด้วยนะบอสนะ
ศูนย์ต่อสองครับ อือหือ สองต่อศูนย์ครับต้นฟลุ๊คสารคามเสิร์ฟครับ ได้ครับลูกนี้ครับได้ครับ เอาละครับจ่าแอ็กถอดเสื้อแล้วครับ ศูนย์ต่อสองครับจ่าแอ็กเสิร์ฟครับ เอาละครับเอียงเตะแล้วครับ เตะแล้วครับอือ เสิร์ฟมาอย่างนี้ครับไม่พลาดครับต้นฟลุ๊คบอกครับ สองต่อศูนย์ครับ โอ้โห ลูกโมงครับ เอฟ ซี ครับ ศูนย์ต่อสองครับยังมาขาขวาครับ ยังมาขาขวาครับจ่าแอ๊กครับ ไอ้ลูกนี้ไม่ได้รับเลยครับ
ศูนย์
นี่ครับมาใน นามขุนโจรมวยป่าครับเสื้อครับของต้นฟลุ๊คครับออกไกลครับลูกนี้ครับ ศูนย์ต่อสองครับ อุ้ยอุ้ยลูกเสืออุ้ยได้ได้ได้ โอ้โหนึกว่าได้แต้มแล้วจ่ายไม่ได้ครับ โอ้เร็วมากครับลูกนี้ครับโดนเน็ตเด้งกลับมาครับ
สนามอยู่ราคานี้นะ
อืมทำดีครับลูกนี้ครับ
ต่อครับ ศูนย์แอครับ
โอ้สามต่อศูนย์แล้วครับ โอ้วันนี้จ่ายแตกลูกเสิร์ฟต้นฟลุกครับเป็นยังไงครับ โอ้ตะกร้อนี่นี่คู่ที่สองนะครับ ถ้าแก้ เกมแก้กันถ้าคนแพ้ ครั้งก่อนมาชนะนี่ก็คือน่าจะเป็นคู่ที่สองครับคู่นี้ครับ
เรื่องราคาพี่บู ขายให้ตลอด ต้นปุ๊บเสิร์ฟต่อนะครับตอนนี้สามต่อศูนย์ครับจ่าแอคเกมรับ
ออกครับลูกนี้ครับ
ออก
ต้นเสิร์ฟเป็น
อืม
แมตช์ตัดสินฮะครั้งแรกตอนนี้จ่าแอคชนะนี่คือซุปเปอร์ไฟท์สิบครับไฟท์ตัดสินของคู่นี้ครับ
ศูนย์สาม
ศูนย์ต่อสามก็จ่ายครับเป็นรองครับ เป็นรองสามแต้มครับ ยังกำลังดีครับน้องต้นฟุกครับตอนนี้จ่ายแอ็กไม่ซื้อกำลังน้องต้นฟุกนะครับ คือเสิร์ฟมายาวๆให้ลากเตะลากเตะเลยครับ กะว่าให้เตะไปสักสิบลูกครับ จ่ายแอ็กบอกครับ
ห้าสามย่างนำจ่าแอค
เอาละสามต่อศูนย์ครับเสิร์ฟไปทางไหนครับ
จังหวัดมหาสารคามเดินสาย
ไกลครับ ปานลูกนี้ครับ แกมงดีมากนะครับจ่ายแอ็กนะครับ
เมื่อสักครู่ตามอยู่ศูนย์ต่อสามเอซัมติงอยู่เหมือนกันนะเคนนะ
ศูนย์ต่อสามอยู่นะครับตัดมาครับขาซ้ายครับ เตะอีกแล้วครับนี่ครับ กำลังดีมากครับน้องต้นฟุกครับ
ต้นฟุก จังหวะนี้สามต่อศูนย์ครับ ตลาดหุ้นนี้ถือว่าห่างนะครับ เซียนบาส
ดีครับลูกนี้ครับ ได้ครับ อือหือเสียดายครับลูกนี้ครับ เสียดายครับมันได้แต้มครับอือหือต้นฟุกครับ ศูนย์ต่อสามครับเสิร์ฟมาแล้วครับ เฮ้ยจ่าแอ็กจ่าแอ็กโอ้โหครับ โอ้โหครับดูครับลูกนี้ครับจ่าแอ็กสุดยอดจริงครับ โอ้หนึ่งต่อสามครับสกอร์ครับ เอาแล้วได้แต้มไปแล้วหนึ่งแต้มครับจ่าแอ็กครับหนึ่งต่อสามครับ ถอดเสื้อแล้วต้นฟุกถอดเสื้อแล้วครับนี่ครับ ไม่โดนนี่ก็โอ้โหครับ มาแล้วครับ
เปลี่ยนเสิร์ฟว่าสามต่อหนึ่ง
เสื้อแล้วต้นฟุกครับ
ยังนิ่งอยู่
ยอดมากครับสุดยอดมากครับจ่ายครับ
กีฬาพร้อมหนึ่ง สาม
หนึ่งต่อสามครับ โอ้ออกครับลูกนี้ครับออกครับ สามต่อหนึ่งครับ โอ้ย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  โอ้โหจ่ายครับมงลูกนี้ครับ ลงตรงนี้เลยครับ
สาม
หนึ่งต่อสามครับสกอร์ตอนนี้ครับ ขวาหลงเลย หลงเลยครับโอ้โหนี่ครับ โอ้โห สองสอง สองต่อสามครับ สองต่อสามครับ เสิร์ฟสั้นนะครับ เดี๋ยวเหยียบไปไกลๆโอ้โหลูกนี้ครับ โอ้โห
ออกนอกไปสอง
สามต่อสองครับสกอร์ตอนนี้ครับ พอจ่ายครับลูกนี้ครับ โอ้โหลอยตัวขึ้นโหม่งได้เฉยเลยครับ สองต่อสามครับ ออกครับลูกนี้ครับ ออก สกอร์ที่สามต่อสองครับน้องต้นฟลุ๊คจัดเสิร์ฟครับ เสิร์ฟไปแล้วครับขาขวา เปิดเลยโอ้โห โอ้โห วัยสี่สิบนี่ไม่ใช่ปัญหา
สาม
สองต่อสามครับ หยอดนะครับ มาลูกนี้มาสวยงามจริงครับโอ้โหยกขึ้นพอดีเตะเลยครับ สุดยอดเลยพอดีคำมาเลยครับลูกนี้
สอง
สองลูกแล้วจ่ายนะครับ โอ้แก้ไขดีมากครับแรงด้วยนะครับ โอ้โหสองต่อสามครับโอ้ยแตกลูกเสิร์ฟครับ สามเท่ากันครับสกอร์ครับ
เท่ากัน
สกอร์อยู่ที่สามเท่ากันครับเจเสียบ จ่าแอ็คจะเสิร์ฟครับขวาหรือซ้ายขวาครับ เตะโอ้โหเอาแล้วกำลังครับ อือหือเริ่มจะ อยู่ที่หัวเน้นแล้วครับลูกเตะครับ สดไหมต้นฟลุกสดไหมพอไหมกำลังพอไหม พอนะ กำลังพอไหม ถึงยกห้านะ เอาโอเคครับ บริหารกำลังดีๆ
เวลาพร้อม
ต้นฟลุกบอกว่ากำลังพอครับ สำหรับเกมสิบสามครับ สามต่อสาม เอายังไงคราวนี้ ลูกนี้ลำบากครับจ่าครับ สี่ต่อสาม สี่ต่อสามครับ เอาแล้วครับเต็มรอบแล้วครับ ตะกร้อแตกก็ไม่แตกครับเรียบร้อยครับนี่ครับ โอ้ห้าต่อสามครับสกอร์ครับ มีอาการนะครับเสิร์ฟไล่ขาซ้ายครับ ห้าต่อสามครับต้นฟลุกเสิร์ฟครับยังไล่ซ้ายคือเก่า โอ้โหครับ ลูกนี้ครับ ฝังลงข้างหน้าเลยครับ
สาม ห้า
สามต่อห้าครับ เขียว เขียว จ่ายักษ์เนี่ยครับอืม ไม่พลาดโอกาสเลยครับที่จะทำแต้มครับ สี่ต่อห้าครับ ใช่ ไม่ไม่คู่ต่อไปในคู่เอกเลย
ต่อไปเลยมาเต้ใช่ไหม
คู่เอกคู่เอกมาแล้วครับลูกนี้ครับ โอ้โห ครับลูกนี้ครับ สดมากครับต้นฟลุกครับ ห้าต่อสี่ครับ ได้แต้มครับหกต่อสี่ครับ หกต่อสี่ครับ ได้ครับจ่ายแอ็กลูกนี้ครับโอ้มีอาการครับลูกเสิร์ฟ ต้นฟลุกดีมากครับวันนี้ครับ จ่ายแอ็กจะได้เสิร์ฟครับสี่ต่อหกครับป้าลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ เตะทันเตะทันเตะทันเฉยเลยครับโอ้โหครับ สุดยอดครับลูกนี้ครับอย่างเร็วครับอือหือ หกต่อสี่ครับ โอ้โห หัวนี่โอ้โหไปได้ทุกทางครับหัวครับ <laughs> จ่ายครับสุดยอดครับ ได้ไหมต้นฟลุก เอาแล้ว โอ้ ห้าต่อหกครับสกอร์ครับ โอ้โห ไม่แน่นะตอนนี้ครับแล้วก็มันสูสีครับไม่ได้ห่างเยอะนะครับสูสีมากครับตอนนี้ครับ ห้าต่อหกครับ ยังล็อกอยู่ครับต้นฟลุกครับ หกต่อห้าครับ อือหือเอาแล้วครับจ่ายครับ มีเสียงแล้วจ่ายครับ ห้าต่อหกครับ เป็นตะกร้อเดียวนะครับจ่าย รามินทาหยอดใกล้ๆครับ เรียบร้อย โอ้โห ซันแบ็กลูกนี้จำได้ไหม เอฟ ซี ครับโอ้โหลูก ปิดเกมที่อุดรครับที่เดียวครับ นาวิน เค บี พี ครับลูกนี้แหละครับ หกเท่ากันครับสกอร์ตอนนี้ครับโอ้กลับมาสูสีกันอีกครั้งหนึ่งครับจ่ายเสิร์ฟครับเสิร์ฟตัดขวาอีกครั้งหนึ่ง เอาละครับเตะทันไหมทันครับอืมเตะสวยงามครับลูกนี้ครับ
หก เท่ากัน
หกต่อหกครับ โอ้ลูกนี้ครับได้แต้มครับต้นฟลุ๊คครับ เจ็ดต่อหกครับน่าจะเปลี่ยนข้างครับ
กีฬาเปลี่ยนฝั่ง
เปลี่ยนครับเปลี่ยนฝั่งครับ ทีมงาน รามินทาครับ เอาละครับเปลี่ยนข้างครับ เจ็ดต่อหกครับต้นฟลุกสารคามจะได้เสิร์ฟครับ สุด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  ไม่ได้ครับ แปดต่อ หกครับ
จ่าจะคิดว่าออกถ้าคิดว่าออกมาจ่าจะไม่เอาเลย รับเลยรับเลยห้าสิบรับ
เอาละครับแปดต่อหกครับ
แปด หก
ขึ้นนำสองแต้มครับต้นฟลุกครับ ออกครับลูกนี้ครับ หกต่อแปดครับ เอ้ย ได้แต้มครับ เจ็ดต่อแปดครับ
ไม่ได้กินเบียร์
โอ้ไปไหนครับ ดีครับลูกนี้ครับสุดยอดมากครับต้นฟลุกครับ ยังสดครับต้นฟลุกครับ สกอร์อยู่ที่แปดต่อเจ็ดครับห่างกันแต้มเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้ครับ แปดต่อเจ็ดครับ ขวา สามสองลง สามสองลง เจ็ดต่อแปดครับ เอาละครับเตะแล้วครับ มาล้อเออ โอ้เตะเดียวตรงนี้ครับ แปดต่อเจ็ดครับ เก้าต่อเจ็ดครับ โอ้โห ดีมากเลยครับ เสิร์ฟไปแล้วครับ โอ้โห ช็อตนี้ถือว่าสุดยอดของน้องต้นฟลุ๊คครับ โอ้โห สุดยอดมากครับสุดยอดมากครับ เก้าต่อเจ็ดครับ
เสียเปลี่ยนส่ง
ร้อนนะอากาศร้อนมากครับ เจ็ดต่อเก้าครับ ออกครับตรงนี้ครับ เก้าต่อเจ็ดครับต้นฟลุ๊คเสิร์ฟยอด โอ้โหเห็นหรือยัง เห็นหรือยังมีซันแบ็กแล้ว ไหนบอกว่าข้ามได้แต่หัวเนี่ย ยังไม่ข้ามหลังเท้านะจ่าบอกครับ เอาละไกลแล้วโอ้โหเตะดีครับลูกนี้ครับเตะดีมากเลยครับ เก้าเจ็ดครับ อือหือ เจ็ดเก้าครับ เตะดีครับลูกนี้ครับ เตะดีเตะแรงครับ เก้าต่อเจ็ดครับ ก็ออกครับลูกนี้ครับ เจ็ดต่อเก้าครับ เอฟ ซี เขียว ยอดครับสุดยอดลูกนี้ครับ โอ้โห ลูกนี้ครับจ่ายยักเสิร์ฟไปครับลูกเตะอย่างแรงเลยครับโอ้ เปลี่ยนเสิร์ฟครับเป็นเก้าต่อแปดอยู่ครับเอฟซีตอนนี้ครับ เก้าต่อแปดครับ ซุปเปอร์จ่า
เก้า
โอ้เก้าเท่าครับ เอฟ ซี ครับโอ้สุดยอดครับ มาแล้วจ่ายครับมาแล้ว โอ้สูสีจริงครับ สกอร์ตอนนี้เสมอกันครับเก้าต่อเก้าครับ ก็ตอนนี้เก้าต่อเก้าครับจ่ายยักษ์จะได้เสริมนะครับ
ผ่านแต้มใหม่นะครับ เก้าเท่ากัน
เตะดีครับเตะดีครับลูกนี้ครับโอ้โห โอ้โห เริ่มซักจากขาเปี้ยแล้วครับต้นฟลุกครับ เปลี่ยนเสิร์ฟครับ
เท่ากัน
เก้าต่อเก้าครับ
เป็นเสิร์ฟครับเก้าเท่ากันครับ ตัดครับ
เอาครับ เต็มรอบเต็มรอบโอ้โหครับ เดินนำไปอีกครั้งหนึ่งครับต้นฟลุกครับสิบต่อเก้าครับ
เก้า
สิบต่อเก้าครับ
พาไป เกมเกมสิบสาม
สิบเอ็ดต่อเก้าครับ เอฟ ซี ครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับขึ้นนำสองแต้มครับต้นฟลุกครับ หยอดออกครับตรงนี้ครับ
สามลองพันหนึ่งสามลองพันหนึ่ง สามลองพันหนึ่ง သုံးရာတရာကောင်းတာ
ตังค์ไปแชมป์หน่อยดิโอ้โห
พร้อมครับ
တော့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 တရားတော့မှာ
สิบเอ็ด
เก้าต่อสิบเอ็ดครับโอ้เดียวกันครับ เก้าต่อสิบเอ็ดครับ โอ้โหลูกนี้ครับ ทำดีครับต้นฟลุกครับ สิบเอ็ดต่อเก้าครับ ดีครับลูกนี้ดีอยู่จ้า ลงเส้นพอดีเลย ไต่เขาตรงนี้ครับ สามมุมแล้วครับ สิบสองครับลูกเดียวเกมแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ครับ เอฟ ซี ครับ สิบสองต่อเก้า ยอด เว้ยครับลูกนี้ครับ
အမကတော့ဆယ့်နှစ်မှတ်ကိုးပါပါသုံးဖို့ကဆယ့်နှစ်မှတ်ကြာရကကိုးမှတ်ပါနော်ကဲအမကတော့ကိုးမှတ်
แปดต่อแปดต่อ
သုံးဖို့ပဲသုံးဖို့ခေါ်ရတယ်
โอ้โหลูกนี้ครับ ดักขึ้นแต่เอา ดักถูกแต่เอาไม่ขึ้นนะ เอาครับ ดูเกมครั้งที่สองครับเอฟ ซี
ကဲသုံးဖို့စပေးပါနော်ဆယ့်နှစ်မှတ်ကိုးမှတ်ပါ
สิบสองเก้าครับ
ကြာရတယ်ကြာရကြာရမလာပြီ
เอาละครับเกมแน่ เกม สรุปก็ต้นฟลุ๊คสารคามชนะไปครับ สิบสามต่อเก้าแต้มครับผมนี่ครับ โอเคนะครับยินดีกับทีมงานสารคามด้วยนะครับผม สวัสดีครับ